คุณตำรวจคะเจอลูกฉันหรือยังคะลูกฉันอยู่ไหนคะ
ใจเย็นๆก่อนนะครับคุณก็มีผู้แจ้งเหตุว่าเจอรองเท้าและของเด็กเล่นของผู้หญิง วันนี้จะให้คุณมายืนยันว่าใช่ของลูกคุณหรือเปล่า บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เด็กจมน้ำบ่อยมากนะครับ แล้วก็สวนแห่งนี้มีการแจ้งลักพาตัวเด็กบ่อยมาก แต่นี่เป็นเพียงการสันนิษฐานนะครับ ยังไม่มีการยืนยันใดๆนะครับ ก่อนอื่นคุณต้องทำใจดีๆไว้นะครับ
ไหนคะคุณตำรวจไหนคะ
รองเท้าและของเล่นเหล่านี้เป็นของลูกคุณหรือเปล่าครับ
Oh no!
ไม่นะไม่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 
ทำใจดีๆไว้นะครับ
แม่ขอโทษ ไปไป ไม่นะไม่จริง